การเป็นแชมป์เนี่ยมันว่ายากแล้วแต่การป้องกันแชมป์มันยากกว่านี่เป็นคำที่เราได้เห็นเป็นประจำในวงการฟุตบอลหรือที่เราเรียกกันว่า BackToBack หรือการคว้าแชมป์ติดต่อกันจนถูกเรียกว่าเป็นการสร้างความเป็นมหาอำนาจของตัวเองยิ่งกับลีกที่ได้ชื่อว่ามีการขับเคี่ยวที่เข้มข้นที่สุดในโลกอย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยิ่งเป็นเรื่องที่โคตรยากนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยทำมาได้แล้วก็แทบจะไม่มีทีมไหนทำได้อีกเลยจนกระทั่งมีสองทีมนี้ขึ้นมานั่นคือหนึ่งเชลซีเชลซีถือว่าเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทีมระดับเต็งแชมป์อะไรเวทีของพวกเขาเป้าหมายแต่ละซีซั่นจะเป็นเรื่องของการชิงโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมไปถึงการทำผลงานที่โคตรดีในฟุตบอลถ้วยซะมากกว่ายิ่งเข้าสู่ช่วงยุคปลาย เก้าสิบ ต่อยุค สองพัน พวกเขาได้ช่วยแชมป์มาครองในหลายรายการไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ คัพ ลีกคัพยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพแต่ว่ากับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันยังดูห่างไกลเพราะว่าตอนนั้นนะครับเป็นเรื่องของสองทีมระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลที่ผลัดกันเป็นแชมป์จนกระทั่งการเข้ามาของโรมันอับราโมวิชอภิมหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรต่อจากเคนเบตซึ่งหลังจากวันนั้นนะครับเชลซีของเขาก็เปลี่ยนโฉมกลายเป็นทีมระดับท็อปได้ทันทีจากเดิมที่เชลซีเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วนะครับพอมีการเสริมทัพโดยเสี่ยหมีที่อัดฉีดเงินให้แบบไม่อั้นราวกับกดสูตรเกมเหล่าซุปตาหน้าดังนะครับกับต่างพาเหรดเข้าสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์กันมากมายปี สองพันสี่ นั้นดูมีความพร้อมถึงขีดสุดพวกเขาได้โชเซ่มูรินโญ่เข้ามาเป็นกุนซือหลังจากที่พา เอฟ ซี ปอร์โตเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนิดหักปากกาเซียนเมื่อซีซั่นก่อนหน้าเท่านั้นยังไม่พอพี่แกยังคว้าตัวศิษย์เก่าจากปอร์โตอย่างริคาโดคาวานโยและเปาโลเฟเรรามาด้วยกันและที่เป็นตัวทีเด็ดเลยก็คือปีกตัวจี๊ดอย่างอาเยนร็อบเบนและกองหน้าจอมพลังอย่างดิดิเย่ดร็อกบาเมื่อผนวกกับตัวผู้เล่นที่มีอยู่แล้วอย่างจอห์นเทอร์รี่แฟรงค์แลมพาร์ดรวมถึงโจโคเชลซีก็กลายเป็นทีมไร้เทียมทานทันทีพวกเขาเดินหน้าเก็บแต้มแบบไม่มีหยุดกดไป เก้าสิบห้า คะแนนคว้าแชมป์ปีนั้นมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในสโมสรในรอบ ห้าสิบ ปี อย่างไรก็ตามความต่างก็คือนะครับคราวนี้พวกเขาไม่ต้องรอนานอะไรขนาดนั้นเพราะว่าปีต่อมาพี่แกก็จัดการคว้าแชมป์มาครองได้อีกสมัยทันทีตอนนั้นพี่แกเป็นทีมสุดแข็งแกร่งเป็นทีมที่สองต่อจากแมนยูที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สองปีติดและเป็นการคว้าแชมป์แบบเกิน เก้าสิบ คะแนนด้วยเช่นกันวันที่พวกเขาคว้าแชมป์แบบเด็ดขาดนะครับมันก็เป็นการไล่ถล่มแมนยูคู่ปรับแย่งแชมป์ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เป็นการตอกย้ำความสุดยอดความแข็งแกร่งของทีมชุดนั้นได้เป็นอย่างดีที่มีเกมรับอันโคตรเหนียวแน่นบวกไปถึงเกมรุกที่พร้อมจะลงโทษต่อความผิดพลาดของคู่แข่งได้เสมอเชลซีในยุคนี้เองนะครับจึงถือว่าเป็นทีมที่สร้าง BackToBack ได้น่าจดจำที่สุดครั้งหนึ่งและเชื่อว่าจนถึงตอนนี้นะครับผมหลายคนก็ยังจำได้แม้ว่าจะผ่านมาแล้ว สิบห้า ปีก็ตามเถอะทีมที่สองเรือใบสีฟ้า นี่คืออีกหนึ่งสโมสรที่ดำเนินเส้นทางคล้ายๆกับเชลซีนั่นคือมีจุดเปลี่ยนของสโมสรนั่นคือการเทคโอเวอร์ที่พวกเขาได้ชีคมันชูเข้ามาเป็นเจ้าของและก็อัดฉีดเงินมหาศาลเพื่อนำความสำเร็จเข้ามาสู่เหล่าซิติเซนแล้วรวมไปถึงสตาร์ดังอีกมากมายที่ตบเท้าเข้าสู่ทีมไม่ว่าจะเป็นยาย่าโตเร่ดาบิดซิลบาเซเคโอเกลโรหรือจะเป็นเควินเดบรอยสตาร์อีกมากมายก็ตามมาหลังจากวันนั้นอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ก็จริงแต่ก็ไม่สามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้ทั้งในยุคของโรเบโตมันชินีหรือจะเป็นยุคของมานูเอลเปเยกินีที่ได้แชมป์แต่ก็มักจะเสร็จในปีถัดไปซึ่งทีมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเจ้าของทีมนั่นคือการพาทีมเรือใบสีฟ้า ครองมหาอำนาจพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาจึงต้องใช้เลือกเฟ้นโค้ชที่ดีสุดในโลก และคนที่ดีสุดในชั่วโมงนี้ก็คือเป๊ปกวาดิโอลากุนซือมือทองชาวสเปนที่พี่แกไปคุมทีมไหนก็ประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกับบาร์ซ่าหรือว่าบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเรือใบสีฟ้าก็ไม่รอช้านะครับพอเป๊ปเตรียมหมดสัญญากับบาเยิร์นพวกเขาก็ทาบทามดึงตัวมาทันทีพร้อมประเคนค่าจ้างมหาศาลบาทไทยและให้สิ่งที่เป๊ปนะครับเรียกร้องอยากได้ทั้งหมดเพื่อให้พี่แกทำงานด้วยความสบายใจมากสุดเป๊ปใช้เวลาปีแรกในการเรียนรู้กับนักเตะในทีมแต่ทว่าทุกอย่างก็มีผลิดอกออกผลในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ตอนนั้นเรือใบสีฟ้าร้อนแรงเกินห้ามใจกลายเป็นทีมที่ได้ชื่อว่าแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกพวกเขาเดินหน้าเก็บแต้มอย่างบ้าคลั่งไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้มาก่อนระบบของเป๊ปมันช่างลงตัวจัดๆนักเตะทุกคนต่างสอดประสานขึ้นมายิงประตูกันได้แทบทุกตำแหน่งส่งใครลงสนามกับประสิทธิภาพสูงก่อนจะจบซีซั่นด้วยการทำไปหนึ่งร้อยคะแนนเป็นสถิติใหม่ของลีกไปเลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับพี่เป๊ปยังสามารถทำในสิ่งที่โค้ชของแมนซิตี้คนก่อนๆไม่เคยทำได้นั่นคือการป้องกันแชมป์ได้ซึ่งซีซั่นถัดมานะครับพวกเขาขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลจนถึงนัดสุดท้ายแต่ว่าก็สามารถเบียดคว้าแชมป์ไปได้ด้วยการทำสถิติชนะ สิบสี่ นัดสุดท้ายของซีซั่นในขุมกำลังอันสุดยอดกล้วยทอดสองถุงบวกกับนักเตะที่เรียนรู้แท็กติกจากเป๊ปได้เป็นอย่างดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองปีที่แมนซิตี้ได้แชมป์นะครับพวกเขาเก็บไปหนึ่งร้อยคะแนนกับเก้าสิบแปดคะแนนและแน่นอนว่านับแต่นั้นนะครับพวกเขาก็คือทีมเต็งหนึ่งทุกรายการที่พวกเขาไปเข้าร่วมและมันก็น่าสนใจเหลือเกินนะครับว่าในซีซั่นนี้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้พวกเขาจะสามารถทำ back to back ได้เป็นครั้งที่สองหรือไม่อันนี้ต้องติดตามนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้ด้า